มันรีบขนาดนี้ มาแล้วไม่มีเมฆบัง สองสองวันเลย
หลังเราเป็น Matterhorn
อ่า นี่คือ Matterhorn แล้วก็ ไอ้พูดอันนี้เนี่ย
กลางลึก
Where is my ring?
แสงมา
อีกไกล เหนื่อยไหม
พอ
เดี๋ยวเราจะ เดินทางลงแล้วตอนเก้าโมงครึ่งเรามาตอนเจ็ดโมง อยู่ในรถไฟแล้ว
จะลงไปดูทะเลสาบ
ถ้าดูทัน
ที่สถานีต่อไป
น่าจะทันแหละ โอเค โอเค สรุปว่าเราลงมาทัน เดี๋ยวเราต้องมาขึ้นรถไฟกี่โมงนะสิบโมงยี่สิบ
สิบโมงครึ่งยี่สิบสี่
สี่ตอนนี้มันเก้าโมงครึ่งมีเวลาหนึ่งชั่วโมง ต้องรีบหน่อย ต้องไปเดินตามหา ไปไปนี่ใช้บัตร โอเค ไปเดินตามหา ทะเลสาบ ขอให้เจอโดยเร็ว เพราะว่ามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว ไป เย่ ไปรถ นั่น Matterhorn ยังคงอยู่เหมือนเดิม นี่ไงทะเลสาบ เจอแล้ว
เดินมานิดเดียวเท่านั้น ลงเขามา
โอ้ใหญ่อยู่นะ
ดูคนที่ยืนเนี่ยตัวนิดเดียว
เออต้องเปรียบเทียบกับคนที่ยืนอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราลงไปถึงปุ๊บเราจะได้ ได้วิวที่เป็น เขา Matterhorn สะท้อนมากับน้ำหรือเปล่า
ก็ยากอุ้ย
โอ้โห ญาติปุ้ยมาเยอะ ต้องรีบหน่อย
โบกเวกมาเลย
ต้องทำเวลาหน่อย ลักษณะเดี๋ยวน่าจะ
ลงไปว่ายในทะเลสาบ
แย่งกันถ่ายรูปน่าดู เอาไป พวกเราสู้ๆ เจอแล้วสะท้อนแล้ว ว้าว ในที่สุด ไม่รู้มองเห็นไหมนั่นสะท้อนอยู่ในน้ำ นี่แหละที่เราพยายามมาตามหากัน โอ้ โอเค
จะแซงเรา
เขาพยายามแซงมาก เอาเถอะ เก่งนะเขาเดินมาจนถึงเลยอ่ะ ระวังนะมันชัน โอ้โหสวยจริงๆมันสะท้อนอะ ตอนขึ้นต้องค่อยๆปีนเผื่อเวลา เผื่อเวลานิดนึงตอนขึ้นเพราะว่า คงทุลักทุเลหน่อย โอเคจะถึงละ เราน่าจะทันถ่ายรูปแบบไม่มีคน
Okay.
น่าจะทัน โอเค เป็นอันว่า ภารกิจเรียบร้อยดี เดี๋ยวเราจะ ไปขึ้นรถแล้วดีกว่า เพราะว่า จะได้เผื่อเวลาไปเข้าห้องน้ำไปนั่งพักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าที่นี่เขา รถเขาออกตรงเวลามาก ถ้าหากว่าใครจะมาก็เผื่อเวลาด้วยนะครับ เผื่อด้วย เพราะว่าเขาไม่รอนะ สมมุติรถออก สิบโมงเจ็ดนาทีปุ๊บเนี่ยเจ็ดนาทีรถเขาออกเลย ต่อให้วิ่งมาเคาะประตูเขาก็ไม่เปิด นะจ๊ะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะ จะบอกไว้ก่อน อ่าถ้าหากว่ามามีโอกาสมา Switzerland นะครับ มาที่ Zermatt ก็ ขอเชิญเลย ยอดเขา Matterhorn เนาะ สวยดี สวยดี เหนื่อยหน่อย แต่คุ้มค่า อ่า ตอนนี้น่าจะมองเห็นเนาะ นี่ตรงนี้ นะครับ งามแท้ งามไหมเมีย งามมากเลยอ่ะ งามน้อยกว่าเมียนะรู้ไหม จริงๆแล้วถ้าหากว่าใครอยากจะมาถ่ายรูปแนะนำว่าถ่ายข้างบนนี้อย่าลงไปเพราะว่า เวลาลมพัดปุ๊บมันจะไม่เห็นเงาสะท้อน นี่บนนี้เห็นเต็มๆกว่า แล้วค่อยเดินไปเล่น ข้างล่างก็ได้ ไปละ ขึ้นรถไฟดีกว่า และนี่คือเที่ยวโง่ๆกับกอล์ฟเบญจพลนะจ๊ะ ไว้ว่างๆ ถ่ายคลิปให้ดูใหม่ เนาะ ขอไปหอบแทบ พี่เหนื่อยพี่เพลียพี่พูดเลยพี่กรอกตาบนแป๊บหนึ่ง ไปละ เอาละครับ นี่ สวยงาม ตามคำเล่าลือนะครับ ก็นี่เป็นยอดเขา Matterhorn สะท้อนอยู่ในทะเลสาบ
พร้อนกับ
นี่ ว้าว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 
อะฮะ
สำเร็จ Mission complete yeah
สวยจริง
สวยนะ ก็ต้องยืนดูให้คุ้ม
ๆละสายตาไม่ได้เลย
เพราะว่าเรามีเวลาตรงนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม ยืนดูให้คุ้ม โอ้ยดูตรงนู้น มีตั้งเต็นท์ด้วย ตรงนู้นนู่นก็ตั้งเต็นท์ ชีวิตน่าอิจฉาเหลือเกิน โอเคสามร้อยองศาหนึ่งรอบ ว้าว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 คนเต็มเลย ลูกนี้ไม่สามร้อยหกสิบองศาดีกว่า โอเคเสร็จภารกิจแล้ว กลับแล้ว กลับแววกลับแวว ไป โอเค สรุปว่าภารกิจของเราเรียบร้อยดีแล้วครับท่านผู้ชม และนี่คือกับ เที่ยวโง่โง่
ขายดีมากเลยใช่ไหมพี่ก๊อฟขอถามหน่อย
มันขายดีก็ขายมาสามปีแล้ว
จีแปดสิบแปด
สามปีแล้วเหรอ
ขายมาสามปีแล้ว
สามปีแล้วเหรอ
พี่
แล้วแล้วเรากล้าพูดเพราะว่าเราเป็นเจ้าของจริงๆไงคือผมมาเป็นกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์ก็คือมันก็เริ่มร่วงเริ่มบางตั้งแต่ประมาณสักสามสิบแบบไปละ
อืม
ของคุณพ่อก็เริ่มมาละ
แล้วไงต่อ
เริ่มไปไปละ
ใช่ของพ่อไปลึกเลยนี่แหละเพราะนั่นคือของผมมันเป็นกรรมพันธุ์อยู่แล้ว
อ่าอ่า อ๋อ
ทีนี้
ว้าย
ว้ายก่อนเหรอพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
คือเป็นขนาดนี้เลยก็ไปหาหมอไปรักษา
เอ้ย เดี๋ยวก่อนอันนี้พี่คือสมัยก่อนพี่แบบไปไกลเนาะ
ที่เราอยู่ได้มาสามปีมันเป็นเพราะว่าคือลูกค้าพอใช้แล้วเขาส่งรีวิวของจริงเข้ามาครับ
ค่ะ
สุดท้ายพอคนเข้าไปดูรีวิวมาก็คือแบบมันคือของจริงอ่ะมันก็เลยเชื่อถือแล้วก็บอกต่อกันไปเอง
ฮะ ส่วนผสมหลักในนี้มีอะไรบ้างพี่ก๊อฟค่ะ
ก็สารสกัดธรรมชาติเลยหลักๆแอปเปิลเขียว
ฮะ
ตัวนี้สั่งมาจาก Switzerland แล้วก็จะมีพวกตัวโสมสกัดจากเกาหลี
ค่ะ
มีหอมแดง
ค่ะ
ค่ะ
มีคาวพลูคือทั้งหมดที่มาผสมนะครับคือมันหลายตัวมากแต่ว่าเราโฟกัสไปที่รักษารากผม
ค่ะ เวลาใช้ต้องใช้หยดเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยครับประมาณนี้ครับแล้วก็แล้วก็อย่างนี้
ไม่ถูเหรอ
อ๋อ
ให้มันซึมลงไปรากผมแค่นั้นเอง
ฝากกดไลค์ กดแชร์
เออ